เช็คราคาขายเศษเหล็กแบบทันใจ เพียงปลายนิ้วสัมผัส เศษเหล็กเป็นโลหะที่สามารถรีไซเคิลได้ ไม่ว่าจะถูกใช้งานมาแล้วกี่ครั้ง จึงทำให้มีราคารับซื้อที่สูงกว่าวัสดุเหลือใช้ชนิดอื่นๆ มักเป็นที่นิยมของแหล่งรับซื้อทุกที่ ประโยชน์ของการรีไซเคิลโลหะ เป็นแหล่งสร้างรายได้ ไม่ว่าจะยึดเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม ก็ไม่มีวันตกยุค ทั้งนี้ราคาซื้อขายจะผันผวน ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดและปัจจัยอื่น ๆ หรือมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม หากต้องการทราบราคาเศษเหล็กแบบทันใจ สามารถแอดไลน์สอบถามได้ที่ @numsengsteel ช่วยรักษาสภาพแวดล้อม เศษเหล็กที่ถูกฝังพร้อมกับขยะ นอกจากจะย่อยสลายได้ช้าแล้ว ยังสามารถปล่อยสารพิษที่เป็นอันตราย ซึ่งจะซึมผ่านพื้นดินผืนน้ำ การนำไปขายเพื่อรีไซเคิลจึงเป็นการช่วยโลกได้อีกทางอย่างมาก ช่วยประหยัดพลังงาน การรีไซเคิลเศษเหล็กจะใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่าการผลิตเหล็กขึ้นใหม่ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลยังมีราคาขายที่ถูกกว่า เป็นการช่วยผู้บริโภคอีกทางด้วย ขายเศษเหล็กที่ไหนอย่างไรดี เมื่อรวบรวมเศษเหล็กแล้ว ควรหาแหล่งรับซื้อที่ให้ราคาดี เป็นธรรม มีความน่าเชื่อถือ นั่นคือ บริษัทเหล็กน่ำเซ้งจำกัด ที่รับซื้อเศษเหล็กโรงงาน ซื้อเศษเหล็กงานรื้อถอน รับซื้อโครงสร้างเศษเหล็ก ซื้อเศษเหล็กเหลือใช้จากโรงงาน รับซื้อเศษเหล็กอุตสาหกรรม